เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะก็คลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกโค้ด Free Fire นะครับแล้วก็แจกเพชร Free Fire ให้ฟรีๆนะครับนะก็ก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับนะก็จะมีแจกโค้ดแจกเพชรให้ฟรีๆเลยนะครับนะก็ก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดแจกเพชรกันเดี๋ยวเราจะไปสอนรับทางด้านของฟรีกันก่อนนะครับนะก็ให้น้องๆนะครับกดไปตรงที่ร้านค้านะครับนะก็จะเป็นทางด้านของการรับของฟรีทุกคนนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของกล่องฟรีตัวนี้เลยนะครับวันนี้เท่านั้นนะครับก็ กดไปตรงที่วันนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ข้างขวามือครับจะเป็นกล่องที่เป็นจุดแดงๆนี่นะครับก็จะเป็นกล่องฟรีตัวนี้นะครับหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับก็รับได้ทุกวันทุกคนเลยนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านของกิจกรรมนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับนะก็กดเข้ามานะครับก็จะเป็นทางด้านของไฮไลท์ร้านค้านะครับนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่มาใหม่นะครับนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นกิจกรรมที่มาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนอัพใหม่นะครับนะแล้วก็จะเป็นชุดอะไรใหม่ๆนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของการเติมถึงขั้นรับไอเทมปีใหม่นะครับนะก็จะเป็นทางด้านของไอเทมอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับก็น้องๆนะครับเติมสูงสุดเท่าไหร่วะเนี่ย 1,499 เพชรนะครับก็จะได้ทางด้านของ skin รถยนต์ไปนะครับนะไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรนะครับนะก็นี่นะครับเติม1เพชรนะครับจะได้เป็นทางด้านของกล่องคือกล่องอะไรเนี่ยกล่องพีชีพหรือกล่องกล่องนั่นแหละกล่องสอบนะจ๊ะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับนะแล้วก็เติม99ก็จะได้เป็นทางด้านของ skin อะไรเนี่ย ไม่รู้คืออะไรแต่อันนี้คืออะไรเนี่ยเติม299ได้รับท่าทางนะครับแล้วก็เติม599จะได้เป็นร่มชูชีพนะครับนะนี่แฮมเบอร์เกอร์นะครับนี่แล้วก็จะเป็นเติม999อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะเดี๋ยวขอดูก่อนน่าจะเป็น skin ระเบิดนะครับนะ น่าจะเป็น skin ระเบิดอันนี้หรือเปล่าเป็น skin ระเบิดตัวนี้นะครับนะแล้วก็เติมสุดท้ายนะครับ1,499 เพชรก็จะเป็นด้านของรถยนต์ตัวนี้เลยนะครับนะรถยนต์ตัวนี้มีอะไรสีสันสวยงามมากเดี๋ยวมาดู นะก็จะเป็นด้านของมีอะไรอยู่ข้างหน้ารถเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ดิปลาแซลมอนแล้วก็เป็นอะไรลูกชิ้นหรือว่าอะไรด้านบนก็จะเป็นรถประมาณนี้นะครับแนวอาหารหน่อยนะก็ใครที่จะเติมก็ไปเติมกันได้นะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดที่มาใหม่นะครับเป็นชุดแมวทมิฬหญิงและแมวทมิฬชายนี่เป็นไง คือแบบโคตรเท่นะครับมีแมวออกมาตรงหลังนะสำหรับตัวนี้ก็แบบ โคตรเท่โคตรตึงพี่ปิมก็จัดไปแล้วนะครับนี่สำหรับชุดตัวนี้นะครับนะก็จะไม่มีอะไรมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาใน Lucky Royale นะครับเดี๋ยวพี่จะไปทำการรีวิวให้ในภายหลังนะครับสำหรับ Lucky Royale นะครับโอเคก็เราจะไปดูทางด้านของกิจกรรมวันเด็กนะครับวันเด็กปีนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเป็นทางด้านของปฏิทินกิจกรรมเด็กดี4 Free Fire นะครับนะก็จะเป็นทางด้านของ การรับเพชรม่วงนะครับนะเพชรม่วงคืออะไรนี่เพชรม่วงเอาไว้สามารถแลกสะสมได้ครับเอาไว้สะสมเพื่อแลกของรางวัลได้นะครับก็จะเป็นชุดที่มาตามนี้เลยนะครับ skin ปืนมีซองม่วงด้วยนะก็ภารกิจก็ จะมี ภารกิจให้เราทำมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะการเก็บเพชรนี่เล่นจบแมตช์รับเพชรม่วงทุกอาทิตย์นะครับก็จะเป็นในด้านของการรับเพชรม่วงเพื่อไปแลกของฟรีกันนั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับนะก็กิจกรรมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับนะก็คลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทำอะไรดีแจกเพชร Free Fire กันก่อนนะครับนะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้เพชร Free Fire นะครับคลิปที่แล้วนะครับพี่แจกไปแล้วนะครับ2คนนะครับนะก็พี่จะแจกจริงแน่นอน 100% นะครับใครที่อยากจะได้เพชรนะครับก็จะมีกติกาอยู่นะครับนะคลิปนี้นะครับพี่จะมาแจก1คนนะครับนะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้เพชรนะครับก็มาเร็วมาก่อนใครเร็วใครได้นะครับนะก็กติกาก็มีอยู่ง่ายๆนะครับก็ให้น้องๆ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่นะครับนะใครที่ทำตามหมดแล้วก็พิมพ์ข้างล่างใต้คลิปมาว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแล้วครับตามด้วย UID ของน้องๆมานะครับแล้วก็ตามด้วยบวก5ข้างหลัง UID นะครับใครมาเร็วมาใครได้ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับนะพี่จะแจก1คนนะครับสำหรับเพชรนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแจกเพชรนะครับนะต่อไปพี่จะมาพามาดูทางด้านของ Lucky Royale นะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับนะก็กดเข้ามานะครับก็จะเป็นด้านของชุดแมวทมิฬหญิงนะครับนะก็สามารถเลือก2อันที่ ไปได้เลยนะครับนะใครที่อยากจะสุ่มก็มาสุ่มได้นะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับนะโอเคก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นด้านของชุดแมวทมิฬผู้ชายนะครับนี่เหมือนจะอลังการฝ่าผู้หญิงเล็กน้อยนะไม่เล็กน้อยก็เยอะอยู่นะนี่มีท่าเปิดตัวมีท่าอะไรด้วยนะครับแล้วก็มีแมวออกมาข้างหลังนะครับนี่เป็นไงโคตรเท่นะนี่แมวคู่แมวคู่นะครับนะ ก็ถือว่าเท่พอใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับชุดตัวนี้นะก็ใครอยากมาสุ่มก็มาสุ่มกันได้นะครับนะก็ไม่น่าจะถึง 2-3 พันเพชรนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านของชุดจรันทราสีเลือดนะครับเหลือเพียงอีก12วันเท่านั้นนะครับนะก็จะเป็นด้านของชุดที่หลายๆคนรอคอยอย่างมากมายนะครับก็เป็นชุดหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดผู้ชายชุดผู้หญิงอ่ะชุดผู้หญิงเนี่ยฮอต ทุกคนอยากได้หมวกของผู้หญิงนะแล้วก็ชุดนี่นะครับสีฟ้าสีแดงสีส้มอะไรประมาณนี้นะครับก็ใครที่อยากจะมาสุ่มก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับนะก็ต่อมานะครับก็จะเป็นด้านของ นี่เป็นไง คลังแสงอาวุธแดงเดือด อันนี้พี่ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นปืนอะไรนะครับมันเป็นปืน Woodpecker หรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับนะก็ถือว่าเอฟเฟกต์เปิดตัวค่อนข้างสวยงามนะครับนะแล้วก็จะเป็นทางด้านของปืนหลายอย่างให้เราแลกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น A คง AK สกา เอ้ยไม่มี AK นี่หว่าทอมสันอะไรประมาณนี้สกงสกาก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านของเทพหนวดเข้มนะครับนะก็มานานแล้วนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับชุดผู้บ่าวอินเดียตัวนี้นะครับนะใครอยากได้ก็มาหาสุ่มก็ได้นะครับแบบมีสวมหมวกสวมอะไรด้วยนะจ๊ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านของปืนที่ใช่สายชาร์จที่ชอบนะครับสำหรับใครที่ชอบชาร์จแบบชอบปืนชาร์จอะไรประมาณนี้ก็มาสุ่มกันได้นะครับบอกได้ครับเดี๋ยวว่าลูดทีหายลูดทีหาย MP5 UMP ซองควงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านของกางเกงปีกนกทอง แบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยว ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้กางเกงตัวนี้นะครับก็บอกได้คำเดียวว่านานๆจะมาที่ก็ไปหาสุ่มหาซื้อกันได้นะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านของชุดกล่องกระดาษนะครับชุดนี้พี่คิดถึงสมัยก่อนมากเลยใครที่อยากสุ่มก็มาหาสุ่มกันได้นะชุดนี้คือมาหลายทีนะครับแต่ว่า มันออกยากนะสำหรับชุดตัวนี้ก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับแล้วก็จะเป็นในด้านของ Diamond Royale ก็ไม่มีอะไรมากนะครับปืน M1917 และ Glow Royale นะครับ Glow Royale ก็จะเป็นด้านของชุดสายฟรีนี่ก็เหลืออีก15วันก็จะรี Glow Royale ใหม่ก็ไปสุ่มกันได้นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดตัวฟรีตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะโอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้โค้ด Free Fire นะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกโค้ด Free Fire นะครับโค้ด Free Fire นะครับใส่ได้ทุกคนนะครับแต่จะมี1คนนะครับที่ได้ไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของปืนแล้วก็ skin ปืนเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเป็นทางด้านของเพชรด้วยนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวพี่จะทำการ เขาเรียกว่าไงพี่จะทำการเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ด ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะสวัสดีครับ